โคตรหล่อ จะไม่เกรงใจอะ burn ยางเลยเนี่ย
เป็นไงพี่รุ่นนี้เผื่อน้องๆไม่รู้ อ่ะ
ชุดได้ด้วยนะ เก็บเนื้อก่อน แต่บอ body แม่งโคตรแปลกเด็กแว้นสมัยก่อนเนี่ย
ไปจริงอ่ะ โอ้โห พี่ แลกกับเบนซ์นะ
แต่รถสมัยก่อนมันแข็งวะใช่ใช่ เงียบเงียบเงียบ จริง โคตรหล่อ จะไม่เกรงใจอะ burn ยางเลยเนี่ย
เป็นไงพี่รุ่นนี้เผื่อน้องๆไม่รู้ มันคือ
KR ร้อยห้าสิบนะฮะร้อยห้าสิบแต่ก่อนนี่เต็งหนึ่งพาต้าเบาะปาดนะแล้วขี่แม่งทรงธรรมดาไม่ได้ไม่ต้องบินด้วย
<laughs>
แต่ดีแต่แต่ว่าแต่ด้วย
อุ้ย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 
body รถอะมันเหลี่ยม อืมขาตั้งต้องตั้งให้สุดนะยิ่งรถโบราณนี้ต้องเตะให้สุดเพราะว่าพับกันโง่ๆมาเยอะแล้ว
เดี๋ยว อ้าวแล้วเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้อย่างนี้เขาราคายังไงพี่แต่ก่อนป้ายแดงแต่ก่อนแต่ก่อนป้ายแดง
ป้ายแดงผมไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นน่ะผมก็ไม่เคยเล่นรถเล็กไงผม ผมเริ่มซูแกมมาสองห้าศูนย์รถสนามอะรถ MotoGP โบราณอะนะ
อืม
ของญี่ปุ่นตัดมาแต่ไอ้ KR เนี่ย
แต่ก่อนพี่ซื้อขายเท่าไหร่
แต่ก่อนหลักหมื่นคือแม่งสี่หมื่นถ้าจำนำกันเท่าแก่หมื่นห้าสองหมื่นเท่าแก่ให้
หลักหมื่น แค่นั้น เดี๋ยวนี้
สองแสน
ฮะ
คันนี้นี่ของแต่งโทษนะฮะนี่ของแท้หมดนะ
เนี่ยนะ
ใช่ detail งานเขานี่คือเก็บรายละเอียดเต็มลำเลย
โลด อืม
อันนี้ต้องบอกยอมอดข้าวทำรถเนี่ยดูทรงรู้เลยฮะ ทำแบบถึง
สองแสน
แล้วขี่ดีนะคุณแต่เมื่อกี้ผมเดินคันเร่งแรงไปหน่อยเฮียข้างหน้าเป็นโรงเรียนไม่มีใครบอกผมเลย <laughs> เย็นครูใหญ่บอกโอ้โหกูเบรกแทบตายงั้นด่าพ่อผมแน่
อืม
ยางหน้าเป็นยางฝนหน่อยแต่ยางหน้าอย่างนี้มันจะกริปโค้งไม่ค่อยได้แต่คันนี้เขาเน้นแวดตรงนะไฟแดงต่อไฟแดงเจอกันได้
ทำไม ทำไมพี่อยากขี่เพราะอะไรพี่วัยความทรงจำ
มันเป็นความทรงจำแล้วรถพวกนี้มีเสน่ห์กว่าไอ้รถทุกวันนี้โทษนะต้องเล่นรถกระเทยแม่งสี่จังหวะมันไม่มีไม่มีอะไรมันแค่ฮอบใช้ซีซีเครื่องแต่พวกนี้คุณต้องใช้รอบด้วยเพราะถ้าคุณออกตัวเหี่ยวก็วอดมันเหมือนเจ็ตสกีสองจังหวะ
<laughs> อืม อ๋อ
เหมือนบัตเตอร์เหมือนเจ็ตยืนโบราณเครื่องแปดร้อยคาวาอย่างเงี้ยฮะ
อื
แต่บ้านเนี่ย เมื่อกี้ออกตัวเห็นปะคือเร่งเนี่ยไม่ได้เฮาเลียนหรือโชว์นะ มันต้องมีรอบที่สัมผัสตั้นนั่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 นแล้วออก
รอบสูง ดูรอบรอบ
ได้นี่นี่ขออนุญาตขออนุญาต
โหรอบสิบสองเลยเหรอ
ต้องสตาร์ทอย่างนี้ด้วย เป็นอย่างเบาอ่ะรถดี นี่คือเสียง original ที่เป็นท่อแต่ง แต่ถ้าเป็นท่อเดิมอ่ะมันก็จะเงียบกว่านี้นิดนึง แต่ก็ดังอยู่ดี สองจังหวะทำไงก็ตามเนี่ยยังไงก็ดังครับผม
โอเควันนี้ได้อ่ะขอภาพนิ่งหน่อย